พี่พี่แฝด เฮ้ยพี่แฝดทำร้ายจิตใจว่ะพี่แฝด
หวานแล้ว
ไม่กล้าไม่กล้ายกสูงพี่แฝดแล้ว บัตรสองร้อยห้าสิบได้แต่หัว บัตรสองร้อยห้าสิบได้แต่หัว
เจมมานี่เร็ว โอ้โห เจมีคนเรียกอ่ะ
มานี่มามานี่มา
เป่าซีเว่น
ขึ้นไปเลย
ลอยไปเลย มันเอาอย่างนั้นไม่ได้นะเจม
ไปอยู่นู่นมา
เล่นไม่ถูกเล่นไม่ถูกคน
เออทำอย่างนั้นไม่ได้นะ
ไม่ไปหรอกเอาไปไหนแล้วลูกเหนื่อยปะฉันตั้งเก้าอี้เพื่ออะไร
ยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลากมาได้เลยได้เลยเพื่ออะไร
เอาดี
เอาดีๆว่ะ
นั่งด้วยนะ เจมอย่านิสัยแกนี่
โอ้โห ดีจุง
ทำไมลูกต้องมาเข้ามุมนี้
ยืนไหม อย่าทำเลย
โน
ทำแบบนี้เลยทำร้ายกันดีกว่า
อันนี้มันนี่ มันเริ่มผลิตแล้ว เริ่มผลิตแล้วเหรอ เพราะว่าเจ๊ง
ซื้อใหม่เถอะ
เดี๋ยวค่อยให้ พี่พี่พี่ถ่ายรูปดิไม่ถ่าย
ย่อนิดนึงได้ไหมคะข้างหน้า
เจ๊งจริงเหรอ
เจมคิดดีๆดิกินแล้วเจ๊งน่าคืออะไร
รู้ได้ไงอ่ะเจ๊ง
โอ้โห
หล่อ
หล่อ
นี่แว่นเจมเห็นครบทุกคนเลยอ่ะ
ดูกางเกงดี
เอ วี แล้วออโต้เลย
ๆฮะ
ใช่เจมถ่าย เอ วี แป๊บ
ตามไปเชื่อดิ
เอ้ย
รู้ไปไหน
รู้
ไปต่อ
เจมก็บอกมาสิ
เจมส์ข้าง เจมส์ข้างหลังด้วยลูก เฮ้ย ทำไมไปจุ๊บกันล่ะ ทำไมไปจุ๊บกันล่ะ
วันนี้มีโกฟิน
เป็น นางบอกว่าถ้าลูกไม่ทักนางจะกลับวันนี้
เจมบอกไม่ทัก
ไม่
เชิญไงเชิญด้วย
ไอ้สี ไก่ไม่สำคัญแล้ว
ขออีกขออีกเอาอีก
น้องยังบอกน้องยัง
บอกว่าอะไร ของเหรอ
เกงในส่งถึงบ้าน
เสื้อกล้าม
ที่มาครับ อยากให้ขยับหยอดยี่สิบค่ะ
ขยับได้นะคะน้องเจมส์
หยอดตรงไหนหยอดตรงไหน
เจมส์ข้างเจมส์ข้างหลังบ้าง ข้างหลังบ้างอยากเห็นหมวก
เสื้อเสื้อมันหยอกอ่ะ
ให้ไปยืนหน่อยนะ
มามาติดตายี่ห้ออะไร
เจมใส่เสื้อกับตะเข็บ
ของเกาหลี
อืม
เจมหันทางนี้รูปเนี้ยหันทางนี้
เออกำลังดีเลยเมื่อกี้เอาใหม่อีกได้ไหมเออดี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 
หันหลังให้แต่หน้าหันมาได้ไหม
เออ
หันมาทำหน้าแบบหล่อแบบไม่ตั้งใจอ่ะ
ทำหน้าแบบต้องตายอ่ะ
หมายถึงเราหรือเจมส์
อันนี้ลงนิตยสารไหนครับ
เจมอยากเห็นตาเจมอ่ะ อยากเห็นตา
อ่ะ
ห้าร้อยคนแรกค่ะประมูล
อย่า
หนึ่งพันถอดเสื้อค่ะ
เจมส์ลูกเมื่อเช้าน่ารักอ่ะ
ลองนี่ลองลองลองดูลองดู
อุ้ย
เอาแล้ว
อุ้ยทำไมไปกันเขาอย่างนั้นนะเขาจะเล่น
อุ้ย
เอากีตาร์มา
ตาแป๊ว
เจมส์
ใช่เลย
ใช่เลยอ่ะ
อะไรใช่อะไรใช่
มาก
เจมส์เมื่อเช้าตื่นมาก็เป็นอย่างนั้นเลยเหรอในไอจีอ่ะ
น่ารักเนาะ
น่ารักมาก
อยาก
ตื่นมาหน้า
อยากจะตื่นนอนมาแล้วเจออย่างนั้นทุกเช้า
นี่โกบอกอย่าไปบีบยาสีฟันให้
น้ำอุ่นค่ะรองเท้า
ไว้จ้ะไว้จ้ะ
ไปติดที่ห้องอยากเจอทุกเช้า
ไม่ได้
ก้มให้
ไม่รู้เขา
ได้แล้วยิงเลยพี่ดาว
ไม่ต่อ
เอ้ยพี่ใส่เลย
เราแบ่งกันมา
ได้ยัง
ได้ป่ะ
เจมแถวล่างทางคอเจม
แถวล่างเอาไปขายไงเวลาแฟนมีตอะเอาไปขายหน้าแฟนมีต
อุ้ยเปิดอุ้ย
เปิด
เปิดมือถือดู
เปิดมือถือพี่เปิดมือถือ
เฮ้ยหนิงสิ
เฮ้ยอย่าเลิกอย่า